สาขาที่เจ็ด
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วอ่า
อ๋อหนูคิดว่าสาขาสอง
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
สาขาเจ็ดสองถึงหกยังไม่สร้าง
สาขาเจ็ด หนูยังไม่เคยกินเมนูนี้เลยจ
อ่าเดี๋ยวพี่ทำให้เป็นพิธีกรต้องทำได้ทุกอย่าง
ริงเนี่ยให้พี่กินให้ดูเพราะว่าดู
เออพิธีกรร้านอาหารมันต้องกินเอาผักนี้จะได้ไม่ต้องขม แก้ขมไหม
มันขมอีกอะพี่
ขมอีก
มันยิ่งขมอ่ะพี่อีทสวัสดีค่ะเลาะร้านเด็ดวันนี้ก็อยู่ที่ร้านสแต็กแดกตำของพี่อีทโปงลางนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่สองของพี่อีทแล้ว แต่ว่าสาขาแรกชื่อร้านสแต็กแดกตับอยู่แถวแถวดรีมเวิลด์นะคะ แล้วก็สาขาสองสแต็กแดกตำอยู่แถวแถวปากเกร็ดนนทบุรีตรงนี้นี่เองนะคะ อยู่บริเวณแถวเมืองทองธานีเลย แล้วหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นอาหารอีสาน แล้วเลาะร้านเด็ดวันนี้ก็เลยจะมาชิมเมนูเด็ด แล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่อีทด้วยจะมาพูดคุยเมาท์มอยจอยๆขณะทานอาหารนะคะ พี่อีทนั่งรออยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวไปเจอพี่อีทข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อีทเจ้าของร้านแล้วนะคะ ซึ่งใครหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วว่าในนามพี่อีทโปงลางนั่นเอง
ครับ สวัสดีครับผู้ชมครับโอ้ยสวัสดีครับน้องโมะครับ
นี่สวัสดีค่ะมดค่ะมดมดมด
น้อง มดอ๋อ ออกเสียงเป็นโมะสวัสดีแฟนๆ
พี่อีท
เอฟ ซี จากช่องชัยชัยโยด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่แวะมาเวียนมาเยือนมาหย่ำมาเยี่ยม
ไทยชัยโยใช่ มาเยี่ยม
บ้านเฮา
อ่ามาหยามมาเยี่ยมเนาะคือพี่อีทอ่ะมีอีกหนึ่งสาขา
อ่า
ซึ่งเป็นสาขาแรกชื่อสแต็กแดกตับ
ใช
ใช่ไหมอยู่แถวแถวเอ่อดรีมเวิลด์
่ อยู่แถวดรีมเวิลด์ อ่า
อ่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะทางดรีมเวิลด์ได้แล้วก็สาขานี้เป็น
แล้วก็สาขานี้ก็เป็นสาขาเจ็ดแล้วสาขาที่เจ็ด
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วอ่า
อ๋อหนูคิดว่าสาขาสอง
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมสาขาเจ็ด
สาขาเจ็ดสองถึงหกยังไม่สร้าง สร้างเจ็ดก่อน
สองถึงหกยังไม่เปิด เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีว่าเปิดที่ไหนเนาะอันนี้เป็นสาขาสองซึ่งอยู่แถวแถวอ่าปากเกร็ด
ปากเกร็ดเส้นเลี่ยงเมืองนะครับถ้าเรามาจากเมืองทองตรงมาจากเมืองทองปื๊ด
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
ตรงมามันจะมีป้ายบอกว่าแจ้งวัฒนะเดี๋ยวแจ้งวัฒนะปื๊ดมา
อ่า ปึ๊บ
ปื๊ดไปถึงถนนแจ้งวัฒนะ
พอใส่อีก
เลย
เลย
ยูเทิร์นกลับมาก่อน
บันนี้ยูเทิร์นมา
ยูเทิร์นมาใต้ใต้สะพานยูเทิร์นมาปื๊ดนี่ซ้ายมือระวังไม่ระวังก็จะเลยอีกรอบสอง
สะพาน อ่า ปึ๊บ ซ้ายมือ ไม่อ่าอ่าเลยอีกเดี๋ยวจะไปอ้อมอีกรอบสอง
เอาง่ายๆดู จี พี เอสก็ได้
โอเค ปักหมุด จี พี เอส มาเลยนะคะสแต็กแดกตำเมนู
สแต็กแดกตาม
เมนูอาหารทั้งหมดอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอาหารอีสานใช่ไหม
ก็ มีทั้งไทยอีสานจีนเราเรากำลังจะบอกว่าถ้ามาที่นี่ใครที่ทานอาหารอีสานไม่ถนัด
มีทางไทยอีสาน อ่า ทานอาหาร อ่า
อาหารไทยก็มีอาหารจีนก็มีเร็วๆนี้ก็จะมีซีฟู้ด
อืม อืม แล้วทีนี้เมนูอาหารน่ะ มีทั้งหมดทั้งมวลทั้งร้านเลยอ่ะ หนูอยากรู้ว่าแบบมีเท่าไหร่
โอ้โห เยอะมากเยอะมากหนู
มากกว่าร้อยไหมมากกว่าร้อยไหม
ต้องดูในเมนูเลยเขาจะมีอาหารที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็
เป็นเป็นแบบอาหารตามฤดูกาลใช่ไหมพี่อันเนี้ย
เริ่มต้นที่สามสิบบาทน้องมด
เริ่มต้นที่สามสิบ
เรากำลังจะบอกว่าเราสร้างร้านอาหารอยากให้พี่ๆน้องๆที่อ่าเขาเรียกว่าทุกอาชีพทุกแบบ
ค่ะ อ่า
ทำงานไหนๆเหนื่อยๆมากินส้มตำมากินข้าวเหนียวลาบของเราได้หมดเนี่ยเนี่ยอาหารเยอะแยะมากมาย
ในแบบว่าราคาสามสิบบาท
เริ่มต้นที่ส้มตำสามสิบบาท
อ่า
คือมาไม่เงินไม่ถึงร้อยบาทก็อิ่มได้
อิ่มในงบหนึ่งร้อยบาทได้ มาถึงเมนู signature เมนูแนะนำที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้
เริ่มตรงนี้ก่อนเลย
พี่เอาจริงไหมหนูยังไม่เคยกินเมนูนี้เลยจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ อ่ะจัดไปน้อง
หนูกะว่าจะมาให้พี่กินนะเนี่ยให้พี่กินให้ดูเพราะว่าดู
เป็นพิธี เป็นพิธีกรต้องทำได้ทุกอย่างเออพิธีกรร้านอาหารมันต้องกิน
<laughs> ซอยจุ
อันนี้คือตับแล้วก็ผ้าคีริ้ว
ตับแล้วก็ผ้าขี้ริ้ว
คำเดียวเลย
อันนี้ไปถูมาแล้วใช่ไหมคะ
คนละผ้าคีริ้ว
อ๋อโอเคโอเค
อืม
อืมเอาจริงถ้าคนไม่เคยกินอ่ะ texture แปลกๆ
เอาผักนี้แก้แก้
อืมอืม
จะได้ไม่ต้องขมแก้ขมไหม
มันขมอีกอะพี่
ขมอีก
มันยิ่งขมอ่ะพี่อีท
เออหยิบผิดพี่
พี่แกล้งหนูอ่ะ
พี่ยังว่าหยิบแตงโทษทีซึ่งเราใช้เนื้อที่เราคัดเกรดเนื้อสดตับสดอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่าซอยจุ
ซอยจุซึ่งต้องกินสดๆแบบนี้ที่นี่เนื้อถูกต้อง
อืม
เพราะว่าสดมาก น้ำจิ้มเนี่ย สูตรพี่อีทเลยหรือเปล่า
ใช่เราต้องเป็นสูตรของทางร้านเลย
ไอ้ขมๆคือเขาใส่
ใส่ดีใส่ดี
ดี
ตัวดีมันจะขมแล้วมันก็จะไปช่วยย่อยเนื้อที่กินเข้าไปแล้วมันมีประโยชน์
อืม อืม
ถ้าเราไปเกาหลีจะมีไอ้ตัวนี้เขาเรียกตับน้ำมันงา
น้ำมันงา ใส่น้ำมันงา
อันนี้หอมๆเลยเก่งนะเนี่ยกินได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
ตับสดมาก ไม่มีกลิ่นคาวเลย อืม อันนี้อันจริงนะ
เอาอะไรแก้แก้ขมไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ในจานยังมีอยู่ค่ะ
อ่าตัวนี้แนะนำเลย superfood เลยเขาเรียกว่าไข่ผำ
นะ คือไข่ผำ
ซึ่งในในไข่ผำเม็ดหนึ่งจะมีโปรตีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มีกรดอะมิโนมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระวิตามิน
เม็ดเล็กๆเนี่ย อืม
A B C ครบหมดเลย
ถ้าแบบว่าดูดีๆอ่ะน้องเขาจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆนะคะเล็ก
คล้ายๆไข่กุ้ง
อ่า คล้ายๆไข่กุ้ง แต่เป็นสีเขียว ซึ่งมันจะอยู่ในน้ำสะอาด
ใช่น้ำสะอาดเท่านั้น
หายากมากแล้วก็แพงมากด้วยตอนนี้
อืมอืม
อืม เหมือนกินไข่กุ้งอ่ะ แล้วก็บวกกับน้ำปลาร้าด้วยใช่ไหมคะพี่
ใส่น้ำปลาร้าไปนิดหน่อยแล้วก็เราใส่หมูสับเพื่อให้มีการได้เคี้ยวนิดนิดนึง
อืม ดูแล้วแบบว่ายังไม่เคยกินหรือว่าแบบ
ต้องลองต้องลอง
อะไรอ่ะ อยากให้เปิดใจลองเหมือนมดอ่ะ
อืม
มดก็ไม่เคยกินนะ แล้วแบบรู้สึกว่า เอ้ย จะกินได้หรือเปล่า แต่จริงๆอ่ะ กินได้นะ
และอีกต่อมาน้องมด
ต่อมาเป็น
แกงผักหวานใส่เห็ดเผาะถือว่าเป็นอาหารแบบที่คนอีสานหากินยากเหมือนกันเพราะว่าเห็ดเผาะตอนนี้ฤดูนี้มันเพิ่งออกแล้วกิโลนึงก็หลายร้อยเราใส่ผักหวานด้วย
เห็ดเผาะ มาอันนี้นะคะ เห็ดเผาะ
อืม
อืม อืม อร่อย หอมอ่ะ เคี้ยวแล้วมันแบบกรุบ
คือกรอบนอกนุ่มในเหมือนเรากินอะไรที่มันแบบข้างในเป็น creamy creamy ข้างนอกก็จะแตก
อ่ากรอบนอกนุ่มใน เหมือน ใช่ ใช่ เหมือนแบบมีแบบสอดไส้อยู่ข้างในด้วยอะไรเงี้ย อืม
แตกปุ๊บ
อื อร่อยเลย
เอาละผู้ชม
นี่เมนู signature
ตัวนี้
ที่ดิฉันยังไม่เคยลอง
ตัวนี้ผู้ชมเขาเรียกว่าต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งไข่เนี่ยเต็มท้องเขาเรียกหรือว่าอีกแบบนึงคือคาเวียร์อีสาน
คาเวียร์อีสาน
นี่ฮะ
น้องจะเป็นแบบว่า
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งฝนตกก็จะออกมา
มีไข่ อืมอันนี้แพงมากเลยนะคะพี่อีทแล้วก็หายากมากเลยนะพี่
โอ้โลนึงหลายร้อยปกติก็คือเขาชาวอีสานบางคนเขาจะกินเป็นตัวเลยนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยไข่ผู้ชมดูไข่เนี่ยเนี่ย อันนี้คือที่สุดแล้วนะครับหนึ่งปีมีครั้ง
อ่า หนึ่งปีมีครั้งหายาก
เขาจะออกมาผสมพันธุ์
อืม ขออนุญาตนะคะ
อืม
สัมผัสแรกน้ำน้ำซุปต้มอร่อยดีพอดีแล้วก็ด้วยความแบบ texture ไข่น้องอึ่ง
อืม
อร่อย
มันไหม
มัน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 
ถ้าคิดถึงอาหารอีสานแบบแบบบ้านๆแบบลึกๆก็เรียนเชิญนะครับที่สแต็กแดกตำหรือสแต็กแดกตับก็ได้ใกล้สาขาไหนไปที่นั่นนะครับ
สแต็กแดก อ่า ใช่
พวกปลาก็มีนะพวกปลากระพงปลาคังปลานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทั้งไก่ก็มีหมูก็มีไม่ใช่ว่ามีเฉพาะพวกอาหารแนวนี้
พวกปลาก็มี อืม อืม อืม
ใครที่เป็นคนที่ กินอาหารอีสานไม่เป็นก็จะมีแนวแนวอาหารไทย
อาหารไทย
อาหารจีนก็มีนะครับเออ
นะ ซึ่งอันนี้เอามาก็คือแบบว่าเป็น signature ที่แบบว่ามาแล้วต้องสั่งอ่ะ
ใช
ก็คือต้องได้ลองสักครั้งในชีวิตอะอร่อยจริงๆและพวกวัตถุดิบอะพี่เขาแบบคัดสรรมาอย่างดีเลยมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแบบว่าอิ่มอร่อยกันทั้งนั้นเลยร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
่ แน่นอน ร้านเปิดเที่ยงจนสี่ทุ่มนะครับ
เที่ยงถึงสี่ทุ่มทุกวัน
ทุกวันเลยฮะทุกวันเลย
ทุกวันไม่มีวันหยุดแวะมาได้เลยนะคะแล้วก็มาเจอพี่อีทด้วยพี่อีทจะอยู่แถ้วๆนี้แหละใครผ่านไปผ่านมาแถวปากเกร็ดนนทบุรีอะไรเงี้ยเมืองทองเมืองทองก็มาสแต็กแดกตำได้มาเจอพี่อีทได้ตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อีทมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะที่แบบว่า
ฮะ ได อ่า ใช่ ขอบคุณน้องมดมากนะ ขอบคุณนะครับ
มาจอยๆกันเนาะเดี๋ยวยังไงมดขออนุญาตเคลียร์อาหารบนโต๊ะก่อนเพราะว่ามันอร่อยจริงๆเดี๋ยวยังไง
จัดไปน้อง
จะให้พี่อีทไปร้องเพลงให้ฟังก่อน
ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่อีท ทุกคนคะวันนี้นอกจากเลาะร้านเด็ดนะคะจะมาชิมอาหารเด็ดๆของร้านพี่อีทแล้ววันนี้มดก็จะมีอาหารเสริมมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยเป็น เอ ไอ Melon ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแบบว่าท้องผูกตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะคะหนึ่งกล่องจะมีสิบซองนะคะนี่เป็นซองสวยๆอย่างนี้เลยแล้วก็จะมาพร้อมกับแก้ว shake นะคะนี่เดี๋ยวมดจะ shake ให้ดูเลย นี่ก็เชงเมลอนเมลอนเมลอนเลยไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะคะ รสชาติทานง่ายมาก กลิ่นเมลอนแบบหอมมาก ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เขามีโปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเลาะร้านเด็ดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเทปหน้ามดจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ